สุดชายแดนฝั่งโขงณเทศบาลตำบลสังคม ครับ ตรงนี้น้ำโขงนี่ สวยงามมากครับมีสันทรายอยู่กลาง น้ำแล้วก็ ไม่เห็นสันดอนแล้วครับตรงนี้ เป็นเทศบาล หน้าเทศบาลตำบลสังคม เป็นอำเภอที่มีความเจริญนะครับ ถนนหนทางดีมาก คราวนี้เรามาได้มาถึงที่นี่แล้วครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางต่อไป ยังสถานีข้างหน้าครับ เชิญติดตามมาเลยครับ จุดนี้เป็นริมน้ำโขงนะครับ ที่ร้านอเมซอนครับ บริเวณปั๊มน้ำมัน อำเภอสังคม นี่ ปั๊มน้ำมันปตท.อำเภอสังคมนะครับ นี่คือมุมมองจากโรงแรมที่พักนะครับ นี่ถนนสาย สะพานมิตรภาพแห่งที่หนึ่งนะครับ เลี้ยวซ้ายไปอุดร แล้วเลี้ยวขวาเนี่ยเวียงจันทน์นะครับ เลี้ยวขวามา นี่คือด่านตรวจนะครับ ด่านตม.ศุลกากร เป็นหลังคาโค้งๆนะครับ เพื่อข้ามไปยังเวียงจันทน์นะครับ เนี่ย มันเป็นด่านตม.ครับ ซึ่งว่าวันนี้เราอาจจะ ครั้งนี้นะครับไม่ใช่วันนี้เราอาจจะไม่ข้ามนะครับ อาจจะไม่ข้ามไป เพราะว่าเรายังมีที่ไปอีกหลายวัน ท้ายสุดที่ ไกลสุดในเที่ยวนี้ที่เราจะไปก็คือ มุกดาหารครับ ออกจากที่นี่ไป ตรงนั้นก็คงอีกหลายวันครับ อันนี้เป็นในที่พักของเราครับ โรงแรม เอนซิโน
ชื่ออะไรนะ ชื่อร้านอ่ะ Feel Good
สุดเขตเห็นสาวสวยเลย
เออหาว่าลุงแอร์ถ่ายสาวสวยเหรอ
เดี๋ยวไว้ให้ดูเลย
ข้าวสารแอร์
นะถ่ายสาวสวยแล้วไว้ให้สุดเขตดูอ่ะ
เออแม่ แนะนำ อะไร เอาปลาเอาอะไรปลา
ไหนเนี่ย
เนื้อกินไหมคะ
DJI
กินได้กินได้หมด เดี๋ยว ไปเอา
นี่คือที่จอดรถของวัดโพธิ์ชัยครับ หลวงพ่อพระใส แห่งจังหวัดหนองคายนะครับ ไป รางวัลที่หนึ่งมาเลย รางวัลที่หนึ่ง นั่งนี่ก็ได้หรอเดี๋ยวเป็นยุไป
อุ้ย หนังอะไรเดี๋ยวอยู่
เดี๋ยวไปก็ปวดแข้งมาได้เลย โอ้ วัดใหญ่ เข้ามาก็จะเจอวัตถุมงคล ศาลาอเนกประสงค์ บารมีหลวงพ่อพระใส โอ้ จับเลย โอ้ วัตถุมงคลทำไมเยอะ
เอาพระลองไก่เอาไปวิ่งหรอก
โอ้ใหญ่เนาะวิหารเนาะ
เนาะ เอา มีแล้วก็มากินแล้ว เนาะไอ้เนาะ
ฮะ
พอแล้วลองไก่เอาไปด้วยเนาะหลวงพ่อพระใสเนี่ยเนาะ
เดี๋ยว ดูนะ
เออไหว้ตรงไหนเนี่ย
ท้าวเวสสุวรรณอ่ะ
เออไหน ไปครับโอ้ เรามาไหว้นี่ก่อนแล้วค่อยไหว้ ไม่ต้องเอารถมาจอดกันแถวนี้แล้วก็กินก๋วยเตี๋ยวปลาตรงนี้ง่ายๆ
อ๋อเหรอ
เออเหรอ ก๋วยเตี๋ยวปลาตรงนี้จะอร่อยนะตรงนี้ที่เราไปไหม
ลวดลายเสาเป็นพญาครุฑ นี่
ปลายปีนี้จะได้ไปหลวงพ่อโสธรอยู่ไหมเนี่ย ยังไม่ไปป้า แล้วลุงถ่ายประวัติ ของการอำเภอลงมาถึงก็ตัวจังหวัด
ไม่ได้ซื้อ2 นิ้ว 2 นิ้ว10 บาท
ตามหมอ
เบา
ก็ได้อยู่องค์เนี่ย1,200ของพาไว้ อืม พระให้องค์ แต่เดี๋ยวนี้จะได้หรือเปล่า4-5 พันก็ไม่ได้
ประวัติพระอรหันต์พระธาตุอรหันต์ ประวัติพระธาตุอรหันต์ ในตำนาน อุรังคธาตุนิทานหรือตำนานพระธาตุพนมได้ระบุว่าพระธาตุอรหันต์องค์นี้ได้สร้างขึ้นในยุคของการบูรณะวัดพระธาตุพนมครั้งที่สอง สมัยพระเจ้าสุมิตรวงศากษัตริย์ผู้ครองเมืองมุขนคร ได้ร่วมกับพระอรหันต์ทั้ง5องค์ตามประวัติได้กล่าวไว้ว่าในสมัย เมื่อได้เดินทางมาก่อสร้างพระธาตุพนม และบรรจุพระบรมสารีริกธาตุอุรังคธาตุ ตั้งอยู่กลาง หน้าพระวิหาร วัดพระใสหรือวัดโพธิ์สุวรรณ ครับ ทางด้านทิศ ใต้นะครับ ก็จะเป็น ขอเชิญร่วม พิธีอัญเชิญพระเทวรูปท้าวเวสสุวรรณโนจตุรหา ราชิกาจากวัดจุฬามณี มาประดิษฐานณวัดโพธิ์ชัยและพระอารามหลวงอำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย เมื่อวันที่ 16 ตุลา 2567 โอ้นี่มาจากนู่นเลยครับของแท้เลย วัดจุฬามณีเลย
ก็ไปนั่งก่อน ที่ข้างบ้านเราไม่นั่ง ไปกินก่อนไปนั่งคุย ไป บุญโขง ก็ระหว่างจะไปบุญโขงกับไปบุญโขงคือประมาณโขง
มาสองรูปเลยครับ ดูคาถาหน่อยแล้วกัน สาธุ คาถาบูชาท้าวเวสสุวรรณโน จตุมหาราชิกาคาถาบูชาท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกาวัดโพธิ์ชัย พระอารามหลวงจังหวัดหนองคาย ปุตะกาโม ละเกปุตังธนกาโมละเกทนัง อิติกาเยกายะ ยายะเทวังอิตะตังสุตวา อิติ สุปิโสภวายม ราชาโนท้าวเวสสุวรรณโน มรณังสุขัง อหังสุขโตนะโมพุทธายะท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกา ยักขพันตาพัดปู ติโตเวสสะพุทธะพุทธังอรหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ สาธุสาธุ ขอให้ท้าวเวสสุวรรณโนจง ดลบันดาลให้ ผู้ชมคลิปวิดีโอนี้ ให้มี แต่โชคลาภ วาสนา ได้ประสบแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรง โดยทั่วกันด้วยครับ สาธุ สาธุ สาธุ
สามีบอกว่ามีคนอ่ะ ไปซื้ออะไรไม่รู้สวยงามมากเขาบอก10 อัน
ตรงนี้เป็นสิงห์คู่ครับ
แล้วก็แถมนี้ให้นะ
โอ้สิงห์คู่นี้ แปลกตาดีมากเลย ก่อนจากแล้วครับเรามาชมวิหารวัดโพธิ์ชัยอีกทีหนึ่ง สวยงามมากครับ รวมทั้งศาลานี้ด้วย เป็นศาลาอเนกประสงค์ที่กว้างใหญ่นะครับ สามารถ บรรจุ ให้คนทำไอ้กิจกรรมต่างๆ ได้เป็นอย่างดีเลยครับ
เอาแหวนให้ด้วย เอาไปเอาแหวนให้ใส่
ของแท้ ของแท้มาจากวัดเลย จับ
ที่เรางามเนี่ยขอบที่งามเนี่ย บอกว่างามเนี่ยมาซ่องไหม ว่างามเยี่ยมเลยขอบเลยงาม
ไป